ฝนไม่ตกอ่ะไม่ได้ปั่นอ่ะ
เน่ปักตะไคร้หน่อย
จะถึงแล้วเนี่ยข้างหน้าก็ถึงแล้ว
ขึ้น full time ก็ได้เลยเนี่ย
Full time เลยเหรอพี่
ใช่ใช่
ผมขึ้น สี่ เอช มา สี่ เอช แอล ซี อ่ะ
อ๋อ ซี เอส แอล ที ก็เอามันหน่อย ไม่ใช่นัดบอกว่าห้ามเหยียบหินใส่มันก็เลยไม่กล้าดีดแรง
ต้องจัดครับพี่
โอ้วิวงาม
ตรงจุดไหนวะเอ็มที่เขามาถ่ายรูปส้วมอ่ะ ใช่เขาลูกเดียวกันนั่นแหละ
วิวดีอ่ะ ตรงนี้ก็มุมดีอ่ะ
ทำไมมันคนละ คนละแบบกับที่เรามาคราวที่แล้วเลย
คนละเลเวลเลย
นั่นเน่มาไง ข้างหน้ามีแก๊งมอไซค์แล้ว
นะนี่มาแล้วแห้งเลย
วิวสวยครับ ด้านล่าง สุดลูกหูลูกตา
เฮ้ยเอ็มสวยว่ะ
เขาก็มากางเต็นท์หรือเปล่า
ใช่ใช่